สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเพียวกันอีกแล้วนะคะ เย้ และสำหรับคลิปนี้นะคะ เพียวขอบอกไปเลยว่าห้ามเลื่อนนะทุกคน เพราะว่าวันนี้เราจะมาแชร์วิธีนะคะ แชร์ประสบการณ์การเก็บเงินของเราให้ได้ 100,000 แรกฉบับมนุษย์เงินเดือนนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครที่เป็นมนุษย์ออฟฟิศหรือว่ามนุษย์เงินเดือนแบบเรานะคะ ก็อย่ากดเลื่อนผ่านนะ จริงๆแล้วเนี่ยวิธีที่เอามาในวันนี้นะคะ ค่อนข้างจะเป็นวิธีที่พื้นฐานแล้วก็ง่ายๆนะ เพียงแต่เราเอามาพูดให้มันแบบชัดเจนมากขึ้น หรือว่าเอามากระตุ้น passion เพื่อนๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากมีเงินเก็บ 100,000 บาทนะหลายคนจะคิดว่าเอ้ยเป็นมนุษย์เงินเดือนมันค่อนข้างเก็บเงินยากเนาะเพราะว่าเราอยู่ให้รอดแต่ละเดือนก็ยากแล้วนะคะ ดังนั้นเรามาเริ่มวิธีการปรับเปลี่ยนนะคะ การใช้เงินของเราให้ดียิ่งขึ้นนะวิธีที่มาแชร์ในวันนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปปรับกับเงินเดือนที่เพื่อนๆได้รับนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเงินเดือนของเราแต่ละคนมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับอายุงานสายงานอะไรต่างๆดังนั้นก็เอาไปปรับให้เข้ากับเงินเดือนที่เพื่อนๆได้นะคะ วันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่มีเรื่องของการลงทุนอะไรมาเสริม หรือว่าการทำงานเสริมนะคะ เอาเป็นเฉพาะเงินเดือนเพียวๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้าใครอยากจะรู้เรื่องการหารายได้เสริม หรือว่าลงทุนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไว้คุยกันคลิปหน้ากันนะคะ เป็นแบบฉบับมือใหม่เลยเพราะว่าเราเองก็เป็นมือใหม่ มาเริ่มกันที่วิธีแรกเลยนะคะ วิธีแรกเนี่ยอันนี้จะบอกว่าอันนี้เป็นอะไรที่ง่ายมากนะ ใครที่เริ่มเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วนะคะ สิ่งแรกที่จะต้องทำวันที่คุณกำลังจะไปเป็นมนุษย์เงินเดือนไปเป็นมนุษย์ออฟฟิศสิ่งนี้คุณต้องทำเลย เพราะว่าเรารู้เงินเดือนของเราอยู่แล้วใช่ไหมคะ นั่นก็คือการแบ่งสัดส่วนของเงินเดือนนั่นเอง การแบ่งสัดส่วนของเงินเดือนนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถบริหารจัดการเงินได้ง่าย ว่าเงินในแต่ละส่วนเนี่ยเราเอาไปทำอะไรบ้างนะคะ แบ่งเขาก็จะใช้เป็นสัดส่วน 50 30 20 นะคะ เช่นตัวอย่างเราเงินเดือน 20,000 บาท 50% ของ 20,000 ก็คือเท่าไหร่คะ 10,000 บาทเราแบ่งไว้ ต่อมา 30% นะคะ เท่ากับ 6,000 บาท แล้วก็ 20% 4,000 บาท ซึ่งใน 3 กองนี้ค่ะ เราก็ต้องเอาไปแบ่งกันอีกทีหนึ่งนะว่าใน 3 กองนี้เราเอาไปทำอะไรบ้าง เช่น 1 นะคะเป็นค่ากินอยู่ ค่าใช้ ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าอะไรก็ว่าไป 2 นะคะ ค่าใช้จ่ายจิปาถะ ส่วนที่ 3 นะคะ จะเป็นในส่วนของเงินออม เงินเก็บอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าเราต้องแบ่งให้ชัดเจนว่า เฮ้ย เรามีเงินมา 1 ก้อนอย่างเงี้ย เราแบ่ง เพื่อที่จะเอาไปใช้ในรายละเอียดยิบย่อยยิบย่อยนั้นอีก ก็คือแบ่งเป็นหัวข้อใหญ่ออกมาก่อนนะคะว่ามันเป็นอะไรบ้าง อย่างตัวเพียวเองเนี้ย เพียวจะแบ่งในส่วนที่เรียกว่า fixed cost ก็คือเป็นรายจ่ายที่เราจะต้องจ่ายในทุกๆเดือนประจำอยู่แล้ว ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าน้ำมัน ค่าโทรศัพท์ที่มันจะอยู่เป็นแบบ fixed cost ที่แบบทุกเดือนอะเรารู้อยู่แล้วว่าแต่ละเดือนอะเขาจะเก็บเราเท่าไหร่นะคะ เราก็จะแบ่งส่วนนั้นไว้ แล้วก็ค่ากินค่าอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องซื้อ อาหารการกินซื้อเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และสุดท้ายก็คือแบ่งในส่วนของการเก็บออม แต่ในส่วนของเก็บออมของเพียวก็มีอีกนะทุกคน ในส่วนของเก็บออมของเพียวก็จะแบ่งไปในส่วนของเก็บห้ามใช้กับเก็บไว้ใช้สำหรับในปีหน้า เพราะว่าอย่างเพียวมีรถใช่ไหมคะ ก็จะมีเรื่องค่าประกัน หรือว่าประกันสุขภาพเองต่างๆที่เราทำเพิ่มอย่างเงี้ย เราก็ควรที่จะเก็บไว้เผื่อแบบว่าในปีหน้า จ่ายเขาเรียกว่าอะไร เก็บเป็นเดือนทีละเดือนทีละเดือน มันจะไม่ค่อยรู้สึกลำบากเท่ากับเวลาเราจ่ายเป็นเงินก้อนทีเดียว อย่างเช่นเรามีประกันรถอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราทำเป็นก้อนเราจ่ายก้อนทีเดียว 9,000 หรือถึงหลักหมื่นอย่างเงี้ยจ่ายเป็นก้อนมันรู้สึก เยอะใช่ไหมคะแต่ถ้าเราแบ่งมาเก็บในแต่ละเดือนว่าเอ้ยโอเคใน1ปีสมมุตินะคะค่าประกันรถ 12,000 1 ปีเราก็เก็บเดือนละพันเดือนละพันเดือนละพันแบบเนี้ยมันก็โอเคสบายใจพอถึงเวลาที่เราต้องจ่ายในปีถัดไปนะคะเราก็จะมีจ่ายแบบไม่เครียดนะคะ ต่อมานะคะอันที่2เนี่ยก็คือการแบ่งบัญชีการใช้เงินค่ะเรานะคะ เพียวแนะนำว่าอย่ามีแค่บัญชีเดียวในการเก็บเงินทุกอย่างเพราะมันจะทำให้เรางงแล้วก็ใช้เงินแบบสเปซสปะมากนะคะแนะนำว่าเราลองแบ่งหัวข้อใหญ่ๆแล้วว่าเราจำเป็นจะต้องใช้เงินในส่วนอะไรบ้างนะคะเช่นเราแบ่งได้เป็น4หัวข้อใหญ่เราก็จะมีบัญชีทั้งหมดใน4บัญชีซึ่งบางคนจะบอกว่าเฮ้ยมันเยอะไปไหมมันจะเป็นอะไรไหมลำบากไหมจริงๆเพียวว่ามันก็ไม่ได้ลำบากไม่ได้ยากมากนะคะหรือบางอันมันมีเสียค่าธรรมเนียมรายปีก็นิดหน่อยเองแต่ว่ามันช่วยทำให้การจัดการเรื่องเงินของเราอ่ะมันง่ายขึ้นทุกคนเราก็แบ่งไว้นะคะบัญชีนี้ไว้สำหรับรับเงินเดือนรับเงินเดือนเสร็จเราก็โอนไปบัญชีที่เป็น fixed cost ที่จะต้องเป็นจ่ายนะคะแล้วก็บัญชีสำหรับของกินของใช้แล้วก็รวมไปถึงบัญชีที่จะเอาไว้เก็บออมนั่นเองก็ควรจะแบ่งกันนะคะเพราะว่าพอมันปนกันมันสเปะสปะเราก็แทบจะไม่รู้เลยว่าเอ้ยเราเอาไปใช้ทำอะไรบ้างหรือว่าเงินมันหายไปไหนหมดเงินมันเข้ามาจากไหนแล้วเงินมันหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เราแบ่งสัดส่วนตรงนี้ยาก2จริงๆข้อ1กับข้อ2อันนี้ค่ะสามารถเอามาประกอบกันได้นะก็คือพอเพื่อนๆแบ่งสัดส่วนการใช้เงินได้แล้วก็เอาไปเปิดบัญชีตามที่เราแบ่งสัดส่วนมานะคะอย่างที่3นะคะก็คือการเปิดบัญชีแบบไม่มี ATM จริงๆหลายคนก็บางคนเขาก็อาจจะเลือกเป็นวิธีการออมเงินระยะยาวหรือว่าเงินฝากประจำแต่อันนี้เราเข้าใจมนุษย์เงินเดือนบางคนยังไม่มีระเบียบวินัยการใช้เงินขนาดนั้นเราก็เป็นเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบ เห็นไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นมันก็อยากได้ไปหมดนะเนาะ แต่ว่าพอเรามีบัญชีที่มันไม่มีบัตร ATM มันไม่ได้บังคับเราว่าเอ้ยแม่งกูต้องฝาก 4,000 ทุกเดือน 2,000 ทุกเดือน 3,000 ทุกเดือนอะไรเงี้ยเอาเป็นแบบว่าพอเราหัก fixed cost หรือหักค่าใช้จ่ายนู่นนี่นู่นนั่นแล้วมันเหมือนเป็นเงินฝากที่แบบมันไม่ได้แบบว่าเครียดหรือว่า fix จนเกินไปแต่มันเอาออกไม่ได้เพราะมันไม่มี ATM แต่ปัญหาปัจจุบันนี้ก็คืออะไรคะเรามี mobile banking จ้าพอเรามี mobile banking ไม่จำเป็นต้องมีบัตรจ้ากดโอนกดโอนกดโอนดังนั้นนะคะห้ามเอาบัญชีนี้มาใส่ใน mobile banking แนะนำว่าเปิดไว้แล้วก็มีแค่สมุดบัญชีแค่นั้นเอาเวลาไว้ฝากนะคะก็ถือสมุดบัญชีไปอัพหน้าสมุดบัญชีถามว่ายากไหม จริงๆก็ต้องทำให้ได้นะเพราะอันนี้เป็นวิธีการที่ตามใจแล้วก็ไม่หักดิบมากที่สุดแล้วนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดฝากเป็นประจำมันก็จะหักเงินเราไปเป็นประจำนะหรือไม่มีบัตรจริงแต่ยังมีแอปอยากเช็คยอดเงินแน่ว่ามันมีเท่าไหร่ เนี่ยแหละมันก็อาจจะทำให้เราเกิดกิเลสได้ มันก็ทำให้เรานำเงินตรงนั้นออกมาใช้แทนที่มันจะเป็นใน part ที่เราอยากจะเก็บเอาไว้นะคะ ข้อที่ 4 นะคะ เราสามารถมีตัวช่วยเรื่องการเก็บเงินได้นะทุกคน ก็ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน คืออย่างสมัยก่อนตอนเด็กใช่ไหมคะ เราก็จะเป็นการจดบันทึกรายรับรายจ่ายใช่ไหมแต่ว่าพอโตมาเราก็ไม่ได้มีเวลาจะมานั่งจดอะไรขนาดนั้นจริงจังใช่ไหมคะ เราก็สามารถใช้แอปเป็นตัวช่วยได้นะทุกคน แอปก็จะมีที่เพียวชอบใช้หรือว่าที่รู้สึกว่ามันใช้ง่ายที่เราเคยใช้นะ ก็จะมีตัวMoney Lover นะคะ Wallet Story แล้วก็ Spendee นะคะทุกคน รู้สึกว่า 3 อันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะดูง่ายแล้วก็คนใช้งานเยอะนะ เพื่อนๆสามารถโหลดแล้วก็เข้าไปลองเล่นกันดูได้นะคะ ว่าแต่ละแอปเป็นยังไงบ้าง ก็เลือกให้เข้ากับตัวเองอะแบบว่ารู้สึกว่าอันไหนมันดูเล่นง่าย อันไหนมันดูแบบไม่ยากทำง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยก็ลองใช้ตามนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็อีกตัวนึงเพียวก็จะชอบใช้เป็นตัว Google Sheet เราทำแบบจริงจังมากเหมือนทำเป็นบัญชีบริษัทอะไรอย่างเงี้ยเลยอะแต่เป็นบัญชีตัวเองทุกคนเพียวก็จะดูว่าในแต่ละเดือนอะเพียวทำอะไรลงไปบ้างนะคะ เรามีค่าใช้จ่ายอะไรหรือว่าเราได้เงินจากส่วนไหนอะไรมายังไงบ้าง ก็จะจดบันทึกไว้อยู่ในGoogle Sheet นะคะ ก็คือใน Google Sheet เนี่ยเพียวรู้สึกว่าเราสามารถใส่อะไรลงไปก็ได้ ที่มันจะมีความละเอียด เราสามารถมาดูย้อนหลังได้ด้วยว่าเอ้ยเราใช้อะไรเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเราต้องลดในส่วนไหนหรือว่าเพิ่มในส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันใส่ละเอียดมาก ก็อย่างเพียวก็จะมีแบบว่าเหมือนเป็นช่องที่เป็นทำเงินรับเงินจ่ายนะคะ รายละเอียดเท่านี้หักภาษีเท่านี้ได้เท่านี้นี่แล้วอันนี้มันจะง่ายตรงไหนรู้ป่ะทุกคน คืออันนี้เพียวจะทำแบบบางทีอย่างเพียวเนี้ยค่ะ เป็นพนักงานออฟฟิศด้วย แล้วก็อาจจะมีรายได้รายรับแบบอาจจะเป็นโบนัสหรือเป็นOT หรือว่าเป็นอะไรที่มันแบบได้เพิ่มมาแต่ละเดือนเนี้ยเพียวก็จะเอามาใส่ช่วยให้เราดูภาษีประจำปีได้ด้วยนะคะ มันก็จะเห็นว่าในแต่ละเดือนอะรายได้ของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็ทำให้เราเห็นละเอียดชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ถามว่าระยะเวลาในการเก็บเงินเนี่ยประมาณไหนนะ จริงๆ อันนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างมากนะคะหนึ่งเลยขึ้นอยู่กับรายรับของแต่ละคนนะ ขึ้นอยู่กับรายรับด้วยตรงที่ว่าอะถ้ารายรับน้อยมากๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะแบบว่าเก็บ 100,000 ได้เร็วอยู่แล้วใช่ไหมคะ หรือว่าขึ้นอยู่กับค่าใช้จ่ายด้วย บางคนมีภาระเยอะนะ เรื่องของบางทีเรามีบ้านเรามีรถอะไรเงี้ยค่ะ เรามีภาระค่อนข้างเยอะเราอาจจะไม่ได้แบบว่าแต่เชื่อเพียวเถอะค่ะว่าที่เพียวเอามาแชร์ในวันนี้เป็นวิธีที่เพียวใช้ แล้วก็สามารถผ่านชีวิตมนุษย์เงินเดือนมาได้ แล้วก็มีเงินแสนเก็บก้อนแรกในชีวิตด้วยวิธีเหล่านั้น โดยที่ยังไม่ได้ลงทุนแบบจริงจัง เริ่มต้นง่ายเลยคือการรู้จักสัดส่วนของเงินของตัวเองอะค่ะว่าเงินของเราอะมันมาจากไหน คือจริงๆการออมเงินก็ยังเป็นวิธีการที่ค่อนข้าง safe แล้วก็ security สูงนะคะ แม้ว่าอาจจะได้เงินแสนช้าหน่อย แต่ว่ามันมีแน่นอนนะคะ ก็พอเรารู้จักวิธีการบริหารเงิน รู้จักแบ่งสัดส่วนเงินแล้วเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะทุกคน มันก็จะเป็นพื้นฐานให้เราอะเริ่มไปเอาไปอีกขั้นหนึ่งของการรู้เรื่องเงินนะคะแล้วเนี่ยต่อไปเราสามารถไปในเรื่องของการลงทุนได้เลย เพราะว่าเรามีความเข้าใจแล้วก็ แบ่งสรรปันส่วนของเรื่องเงินได้ค่อนข้างดีแล้วก็ชัดเจนนะก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะลองเอาวิธีนี้ไปปรับกับเงินเดือนของแต่ละคนที่ได้ดูนะคะทำได้ไม่ได้ไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้หรือว่าใครที่มีวิธีอื่นๆเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้อีกนะคะวันนี้ไปละค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ